เปิดมาแช่
หยีจองคันนี้
เดี๋ยวก่อนค่ะไหน
Active Kid Channel สวัสดีค่ะพบกับแม่อ้อพี่ยาหยีแล้วก็น้องไอในช่อง Active Kid Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถก่อสร้างค่ะ
อ่า ไม่ใช่ วันนี้เราจะมารีวิว รถบรรทุกรถก่อสร้างค่ะ นี่ เห็นไหมคะ รถบรรทุกสีขาว นี่เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะคะ หนึ่งร้อยสามสิบบาท เห็นไหม เป็นรถบรรทุกแปดล้อนะคะ
ถ้าค่าขนมยาหยีสามวันได้รถคันนี้
บรร <laughs> เปิดมาแช่
หยีจองคันนี้
เดี๋ยวก่อนค่ะไหนให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะ
ผมจองไอ้นี่ น้องไอจองรถพ่วง
อ่า
ผมจองรถพ่วงนะครับแม่
ครับ นี่
หมุนได้
ตัวพ่วง เลี้ยวได้
อันนี้หมุนได้ เหมือนมีรางด้วยเลย
เดี๋ยวก่อน เป็นลานแบบที่ไถไถไถแล้วก็ปล่อยไปข้างหน้านะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าตารถก่อน นี่
นี่
ชแวง ไม่มีกระจก ไม่มีกระจกนะคะ
ให้เขาเล่นหนุกหน่อยดี
อ่ะ เอาคันใหญ่ไปก่อน อ่า แม่ขอคันเล็กค่ะ ส่วนข้างบนนะคะ น่ารักมากเลยนี่
อืม โอ้เจ็บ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 
เป็นบรรทุกมาสองคัน สีเหลืองกับ เอ้ย สีเขียวกับสีแดง
ฉันจะโดนทับแล้ว
สีเหลืองเอ้ย
แต่ทำไมเหมือนคนขับไม่เห็นมองถนนเลยล่ะ คนขับ
ไหนอะขอดูคนขับหน่อย
คนขับมองอะไรก็ไม่รู้ อืม
ขอดูหน่อย
อันนี้ ตักได้ไหม
แม่ขอดูหน่อย
ไม่น่าจะตักได้เนาะ
ดูกันนิดนึง
อึช อึช หมุนได
อันนี้เล่นเกมว่าแพ้
้
เออ ขอดูหน่อย
อ่า ต่อไปอีกคันหนึ่งเป็นรถบรรทุกค่ะเมื่อกี้เป็นรถตักดิน
ขอดูหน่อย เอาออกได้
อันนี้เป็นรถบรรทุก
ทำงาน
นี่รถบรรทุกสีแดง
คนนั้นก็เล่นเกม เอามานี่
นี่ค่ะ ก็สมราคาค่ะ
ไปเลยนะ
หนึ่งร้อยสามสิบบาทได้สามคัน
อู้นี่มันลูกคนนี้
ตกคันละกี่บาทเด็กๆ คันละเกือบสี่สิบบาทนะคะ คันละสามสิบกว่าบาท อ่า นี
มา
่
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี
วันนี้เราจะมา ตักสิ่งกีดขวางออกจากถนน
เออ ไปเลยนะผมขอต่อนะ
นี่ รถกำลังเดินทางไปนะคะ อ่า
อืม
กำลังเลี้ยวเข้าถนนแล้ว อ้าวมีอะไรขวางทางอยู่เนี่ยฮะ
เออนี่มันอะไรนะโอ้สิ่งกีดขวา งต้องช่วยกันตักแล้วล่ะ
อ้าว เร็วลงมาช่วยกันทำให้ถนน้โล่งหน่
เย อ้าวน้อยน้อยไฟบรร้ทุกลูกอมนะครับ
โอ ใครมาทำ ลูกอมตกไว้ตรงนี้เยอะแยะเลยเนี่ย
โอ้
อ้าวเจ้ารถบรรทุกมารอรับนะเดี๋ยวฉันจะตักให้
มันไอ้นี่ไม่ได้อะเนี่ย
โอ้โห
มันยกขึ้นไม่ได้มันติดตรงนี้
หวานเลยวันนี้มีขนมกินเพียบโอ้ลูกอมเต็มเลยใครนะช่างมาทำลูกอมหล่นแถวนี้ได้
ดีเลยล่ะ
ดีเลย
หวานฉันแน่
ตักไปกินเลย
อย่ายิบซีต้องตักนะ
เออให้คุณรถตักดินตักลูกอม โอ้โหดูสิได้เต็มรถบรรทุกของเราเลย โอ้โห
อีกสองเม็ด
อ่าพร้อมจะไปกันหรือยังพวกเรา
พร้อมแล้ว
โอ้ได้ขนมเต็มเลยวันนี้
ขยับรถกลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านกันดีกว่าอ้าว พี่รถตักดินมาเลยครับ
ไปเลยไปแล้วนะคะ
อ่าพี่รถตักดินมาแล้วนะครับ
ช้าเชีย
อ่าอ้าวเจ้ารถบรรทุกอยู่ไหน
ตุ้ง
นี่รถบรรทุกโอ้โหอะไรเต็มกระบะหลังนายเลยน่ะ
พี่ไม่ต้องช่วยสิ
เออขนมเต็มกระบะหลังนายเลยเหรอ โอ้โหอ้าวฉันขอกลับรถก่อนนะ
อู้ ชนเลย
นายจะได้ขึ้นกันได้สะดวกสะดวก
ไปแล้วนะคะ
อ้าวนายรถตักนายขึ้นมาเลย
ตึง อุ้ยมีทางขึ้นตึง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 
อืม อ่าเจ้ารถบรรทุกตานายแล้ว
จับเลยครับ
ยังไงอ่ะ
เอาขึ้นมาสิครับอ่า
นี่ไง อ๋อ
พร้อมหรือยังพวกเรา
พร้อมแล้
พร้อมแล้วไปเลย
วไปได้ติ้ง
อ่าไปเลยนะดีๆช้าๆ
ว้า ว
โอ้ยวันนี้ของกินเพียบ
หวานเราแน่ว้าย
เอา เจ้ารถบรรทุกฉันบอกให้นายนั่งดีๆ
นั่งดีๆ
อ้าว
อ๋อ
นั่งดีๆนะเกาะแน่นๆนะเจ้าตัวเล็กทั้งสองตัว ทำดีๆนะ เออ
ตุ้งตุ้งตุ้งแช่
อ่าไปกินขนม
เอ้าอีก ที่เดิม
ปล่อยเจ้ารถบรรทุกไว้อย่างนั้นแหละ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ทำไมคะ
ที่เดิม ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แช่
อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วย
ตกรถ
ฮะ
เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ไม่หาไปแล้ว เจ้ารถบรรทุกนายรอนอนรอเราอยู่ตรงนี้แหละเราไปแล้วเราเบื่อนายมากเลย บ๊ายบายค่ะ
ตลก อืม